ไก่พูดเมียงลุง
สวัสดีครับ วันนี้มาดูกรรมวิธีขั่วหมี่โคราชนะครับ เข้ากับบรรยากาศเสียงเพลงของสายัณห์สัญญานะครับ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไร วันนี้ก็มีหัวหอมกระเทียม ไข่สามฟอง แล้วก็พริกป่นนะครับ
ใส่น้ำมันครับ
เชฟน้ำมัน ใส่น้ำมันไปแล้วนะครับ รอ
กระเทียมลง โอ้ย เลย
ขั่วหมี่โคราชนะครับ หรือขั่วหมี่พิมายก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่
พิมาย พิมาย
พิมายนะ
ถ่ายยัง ถ่ายเนาะ
นะ สำหรับพี่น้องนะครับที่เข้าป่านะครับ วัตถุดิบนิดเดียวนะครับ แค่นี้เราก็อยู่ได้นะครับ มีไข่ หอมกระเทียม พริกป่น
เดี๋ยวจะให้เหลือง ยังไม่เหลืองเลย
เดี๋ยวถ่ายเชฟก่อนนะครับ เชฟกระทะเล็กนะฮะ กระทะใหญ่กว่านี้นะครับนี่
เสร็จไปใส่หอมครับ ใส่หอม
ครั้งแรกเตรียมกระเทียมก่อนครับ ครั้งสองใส่หอมไปแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราซูมใกล้ๆนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
น้ำผัดหมี่ครับ
น้ำซุปที่เราทำไว้นะครับ
ใช่ ใส่น้ำครับ 50 ml ถึงยังวะ
50 ml ครึ่งลิตร
ยังไม่ถึงนี่หว่า ถ้าไม่ถึงหมี่จะไม่นิ่ม เติมความเผ็ดหน่อย พริกป่น
ดูนะครับ ดูเชฟของเรานะครับ ไม่ต้องตวงนะครับ มัน
โอ้โห
เทเลยนะครับ
ระดับฝีมือแล้ว น้ำจะมาเป็น เติมพ่อใหญ่ซูหน่อย
พ่อใหญ่ซูนะครับ อย่าบอกใครนะครับ พ่อใหญ่ซูรู้กันนะครับ
มันเป็นเตาปิกนิกนะครับเตาปิกนิก มันไม่เตา ชิบหาย
ตอนนี้เราอยู่ที่
จุดมาจุดใหม่
จอลคอยโฮมสเตย์นะครับ
จุดใหม่ โอ้ ไปหลงดับ
ไม่เป็นไรครับอุบัติเหตุนะครับ ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะ ระวังน้ำระวังฟู่นะครับ
นี่ครับ
มีหยกนะครับ
อันนี้สีเขียว อันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมานะ
ขอบคุณพี่เป้าสายันนะครับ มอบเสียงเพลงดีๆให้เราทำอาหารอร่อยๆนะครับค่ำคืนนี้ วัตถุดิบของเรามีแค่นี้นะครับ ไม่เรื่องมากนะครับไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากมันเปิดทางไหนวะ เอาละ รอน้ำเดือด
น้ำเดือดให้ง่วนเลยนะครับในเครื่องปรุง
ให้ง่วน
วัตถุดิบไม่เยอะ เน้นฝาแดงๆ
น้องๆน้องหนูนะครับที่อยู่ทั้งบ้านนะครับก็ ดูไว้เป็นแบบอย่างได้นะครับช่วยเหลือตัวเองนะครับ นี่ผู้ปกครองไม่อยู่ก็สามารถทำกินเองได้ หรือจะเป็นมาม่าก็ได้ วัตถุดิบ
เสร็จครับ เริ่มเดือดครับ ใส่เส้นครับ
ขวดแรง
ครับ มาดูการลงกระทะนะครับแมวตื่นนะ ดูหน้าตื่นนะครับ เส้นลงไป
ต้องเสียงดังหน่อยเคาะกระทะหน่อย ไม่มีถั่วงอกไม่มีใบอะไรนะ เอาแบบล้วนๆไม่เตรียมอะไรมาก
ควันเริ่มออกแล้วครับ
โอ้ยจานใหญ่มันอันนี้ก็ได้
นี่ครับ โอ้ไหมข้างหลัง
ลอง ไม่พอจานใหญ่ มันเยอะดิ นั่นแหละ ถอดขวดเกลือออกก็ใช้ได้แล้ว ยัง ใส่น้ำอยู่เลยว่า พอดีมันเหนียวนุ่มพอดี เอาแบบแฉะๆนิดนึง กินกันเอง เป็นยังไม่สุกนี่
เชฟพิจารณาอยู่ครับ
มีพิมาย มีโคราชจะมีความพิเศษนะครับ เส้นจะเหนียวนุ่มนะครับ เห็นไหมครับ นี่ยังไม่อิ่มน้ำเต็มที่เลย มันต้องเข้าเนื้อมากเลย ดูสีสิครับ
ต้องง่วนนะครับต้องง่วนเคี่ยวให้ง่วนนะฮะ
ต้องง่วน
เดี๋ยววัตถุดิบอย่างหนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับก็คือ นี่ครับผมจะถ่ายให้ดู ไข่3ฟองนะครับ สำหรับ เมนูวันนี้
โอ้โห ไม่ต้องชิมเลยครับ
แม่ช้อยไม่ต้องมาลำนะครับวันนี้
เริ่มจะง่วนแล้วครับ พอลักษณะปุ๊บเราใส่ไข่ครับ
ใส่ไข่ตอนนี้หรือตอนไหนครับนี่
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้เลยอ้าว
ครับ
เชฟกระทะเหล็กเราจะใส่
ใส่น้ำมันนิดนึงครับ
เพื่อให้ไข่ไม่ติดกระทะนะครับ
ครับผม ไม่ตีไข่วะ
ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ผัดหมี่โคราชกับผัดไทยพิมายนี่คล้ายๆกันไหมครับ
ไม่ผัดไทยมันใช้เส้นก๋วยเตี๋ยว
อ๋ออันนี้เราเส้นหมี่
ผัดหมี่นี่มันหมี่เลย
เส้นหมี่นะ
ใส่เลยครับ
แล้วก็หมักไว้ประมาณ3 เดือนนะครับตอนนี้ <laughs>
อุ้ย ไอ้แมงนี่ก็ลงหาย
ไม่เป็นไรครับแมงซีละโคงก็ เราก็ยังทานมาแล้วนะครับ
อร่อย
<laughs> ชุ่มคอ
ดูครับ
ผมไว้อย่าง
ดูครับ จานมาครับ
ร่อนนะครับ
จานมาครับ
ร่อนพิบูลสงครามด้วยนะครับอันนี้
จานมาครับลุงพงครับ ไม่มีผักใส่ครับถ้าผักใส่นี่โอ้โห ปิดไฟเลยครับ ปิดยังไงแล้วครับงั้นไหมครับ
ปิดไฟครับปิดไฟใส่ก่อนนะครับจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า โอเคอันนี้เราพร้อมเสิร์ฟนะครับ
ปึ๊บ พริกครับปึ๊บ
ภายในระยะเวลา
อันนี้อาจจะไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันมีผักมีอะไร
เฉพาะกิจนะครับวันนี้เฉพาะกิจ โอกาสหน้าเราก็จะมีเครื่องปรุงนะครับมีผักมีอะไรมาเสริม ถั่วงอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะอันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับอันนี้ก็หรูหรานะครับ
ดูเลย
อลังการงานสร้างนะครับถ่าย มือเชฟ นะครับ การันตีนะครับว่าอร่อย นะฮะ
อร่อยเหลือหลาย อร่อยจริงครับอร่อยจริง
เห็นไหมกวาดทัพพีแล้วครับเรียบร้อยอันนี้คือเสร็จพิธีการนะครับเนาะ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามเราตลอดนะครับสวัสดีครับ